คิดว่าในกลุ่มคนที่มา fan meeting กับไอช่ามีคนที่ก้มลงไปดูใต้กระโปรงไอดอลหรือเปล่าทุกคนคิดว่ามี 84% 85% นะคะ โอเค 500 กว่าโหวตในกลุ่มคนที่เข้ามา fan meet นะคะไม่มีใครก้มลงดูใต้กระโปรงไอช่าเลย มีอยู่คนเดียวก็คือ พี่บอลลี่ คุณนั่นแหละไอ้บ้า โอ๊ยเครียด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 โอ๊ยอยากแกล้งโอ๊ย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 ลงอีกอ่ะลงได้อีกนะลงได้อีกทำได้แค่นี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระจอกจริงเลยพวกคุณเนี่ยฮะมาเลยฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าพวกเธอน่ะจะสามัคคีกันแค่ไหนขอดูพลังหน่อยสิขอดูพลังของพวกเธอหน่อยสิ บ้าเอ้ยมันอะไรยังไงบอช่องนี้นี่มันอะไรยังไงบอโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเป็ดแล้วเดี๋ยว ขึ้นอีกนิดเดียว
Nope.
อ่ะ อย่า ไม่เจ็บตายดีกว่า To the moon To the moon ใจผมแหลกสลายฮะมุง ใจผม เดี๋ยวใจผมแหลกสลายฮะมุงแหลกสลายฮะมุงกดซับให้ชาหน่อยจะได้ไหมคะนะ คะก็เป็นนะ ผมยอมทุกอย่างเลยผมยอมทุกอย่างเลยผมอะไรล่าได้ผมอะไรล่าผมอะไร คิดว่าฉันจะอะไรล่าจริงงั้นเหรอ อ้าวโทษ โทษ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 เอ้ยเดี๋ยวดิเอ้ยคุณ นายท่านค่ะนายท่านช่วยกด sub ให้ฉันหน่อยได้ไหมยันกดให้หน่อยนะ กดให้หน่อยนะ ถ้ากดให้แล้วก็จะรักมากๆเลยนะคะ ใช่แล้วเลยค่ะแบบนั้นเลยค่ะนายท่านอย่าลงอีกเลยนะคะ
อยากขายไตเพื่อไอ
อย่าขายไตอุ๊เอ๊ะอย่าขายไตแสดงว่า37ผมคิดเลขนี้มานานละ37 <laughs> โดนแน่ โดนกินแน่ไอ้บ้า <laughs> วาเดนี่เชลเองนะ แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนเสียงไม่ทันแล้วไอ้บ้า ถ้าเกิดว่าเป็นรูปเฉวน่ะราคา 2,500 บาทเพราะฉะนั้นซื้อ ของไอช่าดีกว่าถูกกว่ากันเยอะเลยนะ ถูกกว่ากันตั้ง10 เท่าเนี่ยเพราะฉะนั้นซื้อของไอช่านะไม่ต้องซื้อของเฉียวของเฉียวแพง ต่อไปมีเสื้อด้วย มีเสื้อยืดคอกลมมีสองสีนะ ราคา 550 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลายเฉียวเข้าไปด้วย ราคา 5,500 บาท เพราะฉะนั้นแพงเกินซื้อของไอช่าดีกว่านะ
สินค้าไอช่าเซ็ตพิเศษ เปิดถึง 6 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ไม่งั้นรอบหน้าจะขายของฉุนเฉียวแบบแพงๆเลยนะ <laughs>